อ้าวสวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิว Keyboard จากทางจีนครับ เป็น Motospeed CK หนึ่งศูนย์แปด ซึ่งรุ่นก่อนเขาคือ ซี เค หนึ่งศูนย์สี่ อ่าครับ ตัวนี้จะเพิ่มซอฟต์แวร์กับที่รองข้อมือมาครับ ตามภาพกล่อง มาดูรอบๆเลยครับ ตัว packaging นี่จะแพ็คทำให้ดูน่าสนใจมากกว่าเดิมครับ ดูด้านหลัง โอเคครับ เรามาดูสินค้าด้านในกันเลยดีกว่าครับ แกะมาก็จะเป็นกล่องอีกชั้นหนึ่งนะครับ Motospeed Live for Game นี่ครับ ที่เพิ่มขึ้นมาก็จะเป็นที่รองข้อมือ สามารถถอดได้ครับ ดูด้านหลัง ดูด้านหลังก่อนเลยแล้วกัน ครับ ยางกันลื่น หนึ่งจุด สองจุด สามจุด สี่จุดครับ ปรับระดับครับ ยู เอส บี เป็น Gold Plate นะครับ รุ่นนี้พวก Multimedia Key ก็ปุ่มเดิมนะครับ แต่เขาไม่ได้สกรีนลงมา เพราะผมลองกดแหละ ลูกเล่นไฟจะอยู่แถบหกเนี้ยครับ โดยกดฟังก์ชันแล้วเดี๋ยวผมแสดงให้ดู อ่ะ เราเสียบไฟกันเลยดีกว่านะอันนี้เป็นไฟวนครับ เป็นเหมือนกับคอแซ เป็น อาร์ จี บี Red Green Blue อ่ะ มาดูฟังก์ชันไฟก่อน อันแรกเลยกดฟังก์ชัน insert ก็เปลี่ยนสีโดยกดฟังก์ชันแล้วก็ลูกศรด้านขวาครับ เห็นกันไหม อ่า อย่างนี้ดีกว่า กดฟังก์ชันอีกที แล้วก็ insert อีกที ไป leading ครับ อืม อ่าหมดแล้วครับ ต่อไปเป็นฟังก์ชัน home อ่าเราไปเราเปลี่ยนสีได้นะครับ กดฟังก์ชันลูกศรด้านขวา เปลี่ยนได้ อ่าเราเล่นไฟไว้นี้ครับ แรนดอมสี ต่อไปเป็นกดอีกทีหนึ่งฟังก์ชัน home ครับ กดขึ้น สีไฟขึ้นตามที่เรากดปุ่มที่เรากดครับผม นี้จะเป็นกดอีกทีก็จะเป็นแถว ไฟวิ่งครับวิ่งไปตามแถว วิ่งขยายออก โอเคครับ ต่อไปเป็นอีกที อ่าอันนี้เป็นกระจาย กดกระจายไปหมดเลย เราเปลี่ยนสีได้ครับ กดฟังก์ชันลูกศรขวาก็จะเป็นสี เปลี่ยนสีไปเรื่อยๆ แต่ผมชอบสีนี้ครับ โอเค ต่อไป อ่าหมดแล้วครับ ต่อไปเป็นฟังก์ชัน put up มั่ง อ่า เป็น เรียกอะไร snake ไฟงูแล้วเปลี่ยนสีงูได้นะครับ กดฟังก์ชันลูกศรด้านขวา โอเค ต่อไปฟังก์ชัน put up อีกทีหนึ่ง วิ่งวนมาลงตรงกลางแล้วก็กระจายออกครับ อ่า ต่อไปเป็นกดอีกทีนึง อ่า เป็นแบบฝนตกแล้ว ไม่ค่อยเห็นในบอร์ดจีนเท่าไหร่นะครับ พวกเอฟเฟกต์ฝนตกอย่างนี้ อ่า ก็จะมีตรง put up ก็จะหมดแล้วครับ โอเค ต่อไปเป็นฟังก์ชัน delete มั่ง อันนี้จะเป็น wave วิ่งไปด้านขวา เรากดฟังก์ชันซ้าย จะวิ่งไปด้านซ้าย กดฟังก์ชันซ้ายทีนึง ก็จะเปลี่ยนกับวิ่งด้านขวา ปรับตรง arrow ลูกศรขึ้นลูกศรลงนี่จะเป็นปรับความสว่างครับ โอเคครับ ต่อไปกดอีกทีนึง ฟังก์ชัน delete ก็จะเป็นวิ่งทีละสีครับ red green blue กดทีนึง อันนี้จะวิ่งเป็นวงกลม เราเปลี่ยนสีได้นะครับ แดง เปลี่ยนไปเรื่อยๆครับ นี้เราก็เปลี่ยนได้ครับ วิ่งไปทางขวา ทางซ้ายเรากดลูกศรซ้ายก็วิ่งไปทางซ้าย เอาเป็นสี อาร์ จี บี ไว้ดีกว่า โอเค อ่า หมดแล้วครับ ต่อไปเป็นฟังก์ชัน N อ่า อันนี้วันนี้ผมค่อนข้างที่จะชอบ เป็น อันนี้เป็นแบบเปลี่ยนสีครับ ดู ดูที่สักปุ่มก็ได้ Enter อย่างเงี้ยครับ ตอนนี้สีน้ำเงินเปลี่ยนเป็นสีแดง เป็นสีเขียว เนี่ยครับ ก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆทุกตลอด ต่อไปกดอีกทีนึง ฟังก์ชัน N อ่า เป็นการ random random สีขึ้นแต่แต่ละปุ่ม ค่อนข้างที่จะหายากครับ เอฟเฟกต์พวกนี้ใน Keyboard จีน หมดแล้วครับ ฟังก์ชัน N ต่อไปเป็นฟังก์ชัน put down ครับ เราเปลี่ยนสีได้ครับ เอาใหม่ อันนี้เราเปลี่ยนสีได้นะ เป็นแรงเนี่ย เปลี่ยนได้เลย ผมชอบตั้งเป็นสี อาร์ จี บี ไว้ครับ กดอีกทีนึง put down อันนี้เป็นเปลี่ยนสีครับ อ้าว ไม่เปลี่ยนนะ เรากด กดตรงนี้ก็เปลี่ยนตรงกลางเนี่ย ฟังก์ชันแล้วก็ลูกศรด้านขวา อ่า ต่อไปเรากดอีกทีนึง เหมือนกับเป็นผมมองเหมือน เนี่ยครับ ตรงนี้ก็ขยายเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆ อ่า พอกดลูกศรด้านขวามันก็จะหุบเข้าครับ เข้าไปจุดศูนย์กลาง ต่อไปกดด้านซ้ายก็จะเป็นกระจายออกมา ส่วนตัวผมชอบ แรนดอมสีนะครับ เป็นไงบ้างครับ กับ Motospeed ซี เค หนึ่งศูนย์แปด อัปเกรดมาจาก หนึ่งศูนย์สี่ ครับ สวิตช์ยังเหมือนเดิมครับ Blue Otemu โคตรจะลั่น เนี่ยเดี๋ยวผมถอด เดี๋ยวผมถอดปลั๊ก เอ้ยถอดสายให้ดูสวิตช์นะ เหมือนเดิมครับ Blue Otemu เป็นไงกันบ้างครับ วัสดุ อ๋อ ตรงบอร์ดเป็นอลูมิเนียม นี่ครับ ถอดได้ด้านหลัง โอเคครับ สนใจก็สามารถสั่งซื้อได้ทางตามลิงก์ด้านล่างเลยครับ ขอบคุณมากครับ